มา
เพราะกับว่าซูก้านี่จะตามติดชีวิตเรียวมะเลยนะฮะเป็น FC มาร์กี้แน่ๆ SRY เหมือนเกมเมื่อกี้เลย
ครับมา
ทำยังไงก็ได้ให้มาร์กี้เข้าไฟลำบากที่สุด
แต่ภาพจะปิดกลับกันนะครับถ้าเกิดว่า Bacon Time เดินเกมได้นะครับในขณะที่วาเลนเซียเขาพยายามจะเดินแต่โดนสวนอะไรเงี้ยแล้วมาร์กี้สามารถเดินมาหนีบได้แล้วปิด snowball ได้สักเลนอะไรเงี้ยถ้าทูเลนรวยไวๆรวยไวๆเนี่ยเกมก็เปลี่ยนเหมือนกันนะครับ
ใช่
เพราะถ้าทูเลนเกมนี้ snowball หนักนะครับแต่ลองมาพยายามสู้ดูครับโอ้โหถ้าโดนไล่กลับไป
โอ้ยเพราะเป็นคำถามก็ไม่ได้ตัวหนาฮะ
เจ็บเหมือนกัน
มีแค่ ตัวของเต่าเอ็กคนเดียว
ครับด้านล่างโดนกันแล้วครับโอ้ยโดนกันแล้วฟิกยัดหน้าเลยครับเอาดิมาดิแล้วโอ้คืนด้วยครับมาเอามาตายกันไปข้างนึงโดดไปเลยครับ
เออ เอา
solo kill ครับ
โอ้ไวโอเลตนะครับ
ซะหน่อยเป็นไง เอ้ยจะเอ๋ยเซอร์ไพรส์บอกเอาไว้เอา
แปรงสีฟัน
ข้างบนก็ปั๊มแล้วเอาบ้างนี่ไง <laughs> โดนบ้างครับเอาคืนครับแน่เล่น 2-1 ไปเลยด้านล่างมาต่อขอคนนี้บ้างได้ข่าวว่าไม่มีใครอยู่ไปโดนกับคนละปั๊มมาคนละเลน
ไม่ต้องใช้อันติด้วย
<laughs> เนี่ยถูกเลือกจริงๆ
และรู้แล้วว่ามาร์กี้จะลำบากนะครับต้องให้มาร์กี้สบาย
มาละ กลางปีกมาโบะครับโอ้ได้ด้วยแต่รำถวายครับมาเต็มเลยไอเจเซนเดอร์ไม่ต้องลงไม่ทันครับชีวิตแลกชีวิตไปฮะ
อยากเอามังกรก็เอาไปขอชีวิตนายกลับมานะครับแล้วก็เป็น True Damage ครับแอนเซนเดอร์นี่กันไม่ได้หมดนะฮะ
จ่ายต่อจ่ายเนาะเกมนี้ ถ้าทูเลนเล่นสบายไวโอสบายอย่างเงี้ยก็ดีไปแล้วเจ็บเจ็บโอ้โหแล้วมาเป็นปาร์ตี้จัดๆแล้วดิผมสวนหน้าซะเลยครับโอ้โหแล้วตายคู่ครับ
โอ้นี่ไง โอ้ ไม่ยอมไปคนเดียวครับ
เฮ้ย แล้วนี่มาเยอะนะครับแต่เป็นการ trade แล้ว tower ก็ไม่ได้อะไรด้วยนะครับ
ไม่รู้ว่าคอยังไงเต่าเอ็กวาร์ปไปแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยและเสียแอนเซนเดอร์ฟรี
มันแปลกๆก็ใส่เข้ามาครับตรงนี้โอ้ยเจ็บจัดแล้วเฟกเกอร์ย่ำกระหม่อมใส่เข้าไปแล้วมีคิมเซมาต่อด้วยเปียบปรับเปียบปลาใหม่ร่าโดนไปบ้างครับเปียปลาเปียปลามาเหมือนกันคิมบอกจัดให้ครับ
โหตัด บอกแล้ว
จันเค็ม
นะครับ5 นาทีเฮ้ย
เฮ้ยข้างหลังอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวชอเฟอร์มายังไงฮือโอ้โหด้านหลังครับเต่าเอ็กดึงจังหวะไปแต่ว่าตรงนี้ครับเข้าไปรำถวายครับดีบูมมายังไงวะเนี่ยจากข้างล่างโอ้โหกิ้งมาดิถามได้
พาใครมาส่งป่ะ แต่
อมพยเตะไว้ กิ้งหน้ามาแล้วรับเลยโอ้โหอะไรวะหน้าดีบูมเป็นการอ่านเกมที่รอไว้แล้วอย่างนั้นเหรอแล้วดูด้านหลังมาอันพีฟิลเลียไฟโรคัสครับแต่ยังไม่โบงใส่เพราะเห็นว่ามีซิปอยู่ข้างๆครับส่วนตรงกลางมาต่อการ1-1 SY แล้วยังไงเหลืออยู่หน่อยหนึ่งด้านหลัง
โอ้ เอ้า มันไม่
อ้าวแต่พอไปช่วยตรงนั้นโอ้หมูหวานโดนทัวร์ปักป้ายลงเหมือนกันเอายังไงครับตรงนี้ยังไม่ตี tower ต่อนะครับเหมือนดึงมาแบบเฮ้ยเราดันอยู่มาสนใจเราสนใจเราสนใจเรานี่
ใช่ แต่บางทีซ้อนอยู่ซ้อนปั๊บ
มาสนใจ โบเซอร์ไพรส์เอามีย่ำกระหม่อมจังหวะ2แต่เขามี3คนใส่เข้ามาตรงนี้แล้วมีคนตายก่อนครับแลกชีวิตไปกับ SRY ครับแล้วด้านบนพอลงไปข้างล่างกันเยอะๆแบบนี้จะหนีบกลางได้หรือเปล่าครับตอนนี้เบกันทามากับแวนการ์ดตรงกลางได้ tower ตรงกลางแล้วแหละแน่นอนนะครับ
อ๋อ ดีบูมครับมีตังก็จริงแต่ก็จ่าย damage ยากนะ
ใช่
ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ได้เข้ามาเล่นด้วยนะเพราะไฮยาเตะไม่ได้เป็นตัวที่ระยะไกลขนาดนั้นถ้ายืนสู้กันนี่ก็แพ้ไวโอเลตอีก
ครับเอามาร์กี้มาเอาคนญี่ปุ่นมาอยู่ข้างบนครับเอาทีมสวนโอ้โหเจ็บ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 แรงแรงแล้วเยอะมากนะเยอะมากนะบอกเลยว่าโดนหรือเปล่าขอ1 เมตรครับแล้วมีจ่ายอินเซอร์เนตมีการบวกกับกลางทางครับตุเลนกันเลยจะตายแล้วสูก้าเข้าไปปิดตรงนั้นครับโอ้โหเห็นอยู่ใน
ครับ
minimap ครับ
โอ้ยแวบแวบ
โอ้โหเผลอไม่ได้เลยครับ
กลางน้ำจะตายนะฮะ
ใช่ครับที่เขาว้าไปครับคือคิมโดนเปิดฮะอาจารย์วิน
โอ้
โอ้โหแล้วได้ไหมป้อมได้ไปแต่ชีวิตนี้จะแลกด้วยหรือไม่ต้องแลกครับผม
น่าจะต้องยอม นะครับไม่มีอะไรเสียเปล่าเลย2ทีมนี้ นะครับแต่เงินไปก็นำยังนำนะ
ใช่ใช่เงินยังน้ำอยู่
แต่ตอนนี้คงคุม Dark Slayer ตอน10 นาทีเป็นนี้ฮะ ไม่มีอะไรแหมเราก็ลุ้นนึกว่าจะกระโดดไปแต่ผมว่าโดดไปก็ไม่ใช่เรื่องดีเพราะตัวเองก็ไม่ได้เอา
เฮ้ย ก็จะมีเซอร์ไพรส์
flicker มา ไง
เป็นไง เปิดปราบแน่แน่แน่โบ๊ะหนึ่งชุดครับสไลด์ดักรอแต่ว่าตรงนั้นชีวิตแลกชีวิตอีกแล้วครับ
คุณอย่างเงียบสิ ใจไม่ดีเลย นี่แต่เอสวายเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเซอร์ไพรส์หรือเปล่านั่นไงล่ะมีเซอร์ไพรส์จะไปหาหมูหวานจะไปไหนอ่ะไปเจอกิมเซแทนด้านซ้ายย่ำกระบอกหาหมูหวานแล้วจัดเลยครับเอสวายไปย่ำใส่หมูหวานส่วนกิมเซด้านขวาด้วยเหมือนกันออนสล็อตของดีบูมแล้วยังเล่นต่อแบบจังหวะโชเฟอร์ตีนผีครับพี่จู
โอ้โห คือ
อะไรครับเนี่ย
พาไปส่งกลางทางแล้วก็แยกย้ายกันไปทำงานนะฮะ เอาละตอนนี้กลับมาเป็นฝั่งของบาเลนเซียที่คุมเกมบ้างเอ้ยชอบว่าเกมนี้สนุกสนานดี
ต่อยกันไปต่อยกันมา
สุขทั้งสองด้าน
พลิกไปพลิกมา
สู่คัลเลอร์
สูสี
เอ้
เอามีคน solo kill นะด้านขวามองอยู่นานแล้ว
ย อ้าว
อะไรยังไงมองหน้ากันอยู่แล้วตายกันอย่างนี้อ้าวโดนเหลี่ยมแล้วครับ
เฮ้ยดีบูม
SRY
กระโดดใส่ไหมล่ะ
อัมวีจ้องจะเล่นคุณเจ้าถั่วจ้องจะเล่น
นะครับ แต่ว่าจะฆ่าได้ไหมนะครับโอ้โหผมว่าเป็นเรื่องที่ยากอยู่พอสมควรเลยนะเพราะว่าเขาจะมีเซเนียลคอยวาร์ปช่วย
อ่ะเรามาแล้วครับ
เฮ้ยเช็คแล้วเช็คแล้วเช็คแล้ว
ก็เซเยอร์ดึงมาเรียกไฟนะเรียกไฟเรียกไฟเรียกไฟ
เอ๊ะ
เรียกไฟเอ
แต่ ดีบูมกับพิชูตำแหน่งแปลกๆแต่
ใช่ ตำแหน่งเอ๊ะ
ถ้าดีบูมโผล่นี่คือเป็นทำเปิดเลยนะตอนนี้เปิดคอสเตรเลียแล้ว
อ่ะเช็ค อ่ะรู้ข้อมูลแล้ว รู้ข้อมูลแล้วนะแล้วมีคนดักมาด้านซ้ายแล้วหายเลยครับอ้าวมีคนมาซื้อข้อมูล
เอา รอบนี้สบายสบาย
เรียบร้อยเลย
มาแล้วกอสเลเยอร์นะครับของเบคอนไทม์ โอ้ยปล่อยตรงกลางถ้ากันไม่ได้นะครับบาเลนเซียก็โอกาสแพ้เยอะมาก
นั่นแหละ เอามานะครับ โอกาสในการคุมเกมนี้ครับของเบคอนไทม์ครับมาแล้วนะ เมื่อกี้มาแบบนิ่มๆเลย
ใช่ฮะ
เจอมาแบบเนิบๆปุ๊บเจอปุ๊บจับให้เลยเมื่อกี้นี่คือไมล่าเดินมาเช็ค vision นะครับว่าเอ้ยเปิดไหมอะไรยังไงโอ้แล้วเคาะกลางแรงจัดครับหมูหวานกิมเซเดินยัดหน้ามาต่อ เวฟมานะครับเดอะก็อตแง้นจัดเลยครับมาแล้วฮะ เคาะไปความแตกตรงกลางแน่นอนครับ ด้านบนมาต่อด้วยแล้วเซฟแองกี้ไปเซฟไว้ก่อนฮะ
ทะลุ
พยายามเตะพยายามจะยิง stack ใส่เต่าเอ็กครับโอ้เจ็บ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 ด้านหลังมาโบกให้ครับเอาบีแล้วด้านหน้ามาครับเอเจนเซเดอร์ไปซิปแองกี้มาพยายามจะเบรกไว้ก่อนครับแล้วลำถอยหลังมาก่อนเป็นการซื้อเวลาให้เอาตัวเองรอดมาครับแล้วจังหวะเซอร์ไพรส์จากมากี้ลองชิวเข้าไปแล้วฟิกเกอร์มาต่อปัดไปลึงเบรกไปแต่ยังไม่ตายครับดีบูมด้านหน้ามาต่อแล้วเอสวายไปย่ำใส่ตัวไวเลสเข้าเสียบูหวานไปแต่ด้านหน้ายังเล่นอยู่แล้วยังมีก๊อตอยู่นะครับยังมีก๊อตอยู่ก๊อตมันตีบ้านแล้วมีหมาม่วงฮัลโหลมันมีหมาม่วงอยู่ตรงหน้ายังไงจะเคลียร์ทันไหมไม่ทันแน่นอนครับไปตีเสมอเป็น2-2ครับเบคอนไทม์
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ก๊อต โอ้โห